ท่านผู้ชม iron horse 1980โอ้โหผมแบบ ไม่น่ารอดอะ มาเล่นกันครับ ไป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  จ่อไว้ ตานครับ กินครับผม เม็ดปล่อย ดันไปครับ ยังทำอะไรไม่ได้ ไปครับ โอ้โหกินแหลกเว้ย กินแหลกกินแหลก มาขึ้นไป โอ้กินแหลกอีกแล้ว ดันขึ้นไปครับ กระเถิบนิดนึง เสียบเลยดีไหม เสียบชึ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 บ มาตัวนี้มาตัวนี้ ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปดันขึ้นไป เฮ้ยเอาม้ามาว่ะ เอาม้ามาทำไม อ่ะต่อก่อนดีครับ ม้ามาเต็มต่อเลย รู้นะจะทำอะไร กินเลยดีไหม อ่ะมาครับหนึ่งตา มาครับ กิน กิน โอ้แทงแล้ว กินครับ กินครับ ดันขึ้นไป กินครับ กินครับ นะโยกก่อนโยกก่อนเดี๋ยวตุย โอ้แทงไว้เฮ้ย อ่ะแทงขึ้นไปเลยกัน ลุกไหว กินไว้เฮ้ยเฮ้ยเขาเก็บโคนเอาไว้ว่ะกินเข้าไป โยกครับโยกครับ หนีครับผม กินโขน ไปละกินตัวนู่นดีกว่า ทำอะไรวะ ไปครับ ไปโดด หนีครับผม ลุกเข้าไป ไปครับ ไปครับผม ไม่ทันเว้ยเฮ้ย ไป ลุกเข้าไป อยากจะกินเบี้ยวะไม่ทัน ไปครับมา ไปครับ ไปครับ หนีครับหนีครับ พี่ไรเป็นปะล่ะ ไปครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าไปครับ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ดอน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  ไปครับผม โหเบียร์ไม่ทัน เราจะกินช่องไม่ได้เลยหรือเนี่ย สองไม่ได้เลยเว้ย ไปครับ ดันขึ้นไป อ้อมอ้อมอ้อม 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 อ้อมครับ ดันขึ้นไป ไปครับผม ไม่ทอด sorry โอ้ไปครับ ไปครับ ไปครับ ไป ไปครับ ไปครับไปครับ หนีก็บ่อย ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป ลงหลัง ไปครับ ลูกกอหนึ่งดอก จุบ ไปครับผม ไปครับ ต่อมาเว้ยเฮ้ย ไม่ต่อครับ ไปครับ โอ้ยเซ็งว่ะ แย่แล้ว ไปครับ นั่นบ่อย ดันครับดันครับ ลงหลัง ขึ้นบน ลงหลัง โอ้เรียบร้อยไม่รอด โอ้โหมาอาวุโส ไปครับ ไปครับ ดันครับผม ไปครับ เม็ดไป มาขึ้นครับเล่นเป็นมาซ้ายดัน ขึ้นไปครับ นั่นแน่ ไปครับโคน ดันครับ ทำลายเบี้ยทำลายเบี้ย ดันขึ้นไป อ่ะกินก่อนครับ ตัดความสัมพันธ์ โอ้เอามากินเว้ย ไปครับโดดครับ นั่นแน่ กินเข้าไปครับ ตัวทิ่มเราเยอะแยะ เธอ กินเข้าไปครับ ลุกก่อนเลยหนึ่งที กินเปล่ากินเปล่า ไม่กิน ไม่กินก็ดันครับ กินโคนเปล่า กินโคนนะครับกินเข้าไป กล้ากินปะล่ะลุกอ้าวกล้าไว้กล้าก็ต้องเชือดเรือหน่อยละ กินเข้าไปครับ <laughs> เม็ดไปครับผม เม็ดไปเลย <laughs> มาตรงนี้มาตรงนี้ อยากกินให้เขากินไปเลยนะครับให้เขากินอย่างสบายใจไปเลย เดี๋ยวเราจะแย่แล้วไปครับ <laughs> แย่เข้าไป กินเข้าไป นะกินแล้วครับกินแล้วครับ กินเข้าไป <laughs> ยังครับถอยลงมา ทีมเบียร์อะไรเปล่าครับ เอาไงทีมเบียร์อะไรเปล่า ไม่ แทงเม็ดแทงเม็ด กินมา เขาน่าจะลุกกินเม็ดนะโอเคไม่เป็นไร ลุกหนึ่งทีครับ ไปเตรียมส่งเม็ดไป แลกไปเลยครับผม กินครับ ย้ายเข้าไป ไปครับ ย้ายขึ้นไป ไปครับกินมา ไปครับ เตรียมแทงเตรียมแทง นั่นแน่ จ่ายเงินไปครับ ลูกก้อนหนึ่งทีครับลูกก้อนหนึ่งที ไปครับเม็ด ไปครับผม ไปครับลูกทีเดียวแพ้แล้วท่านผู้ชม ยาวๆครับ ไปครับ แทงทีเดียวตายแล้ว ขึ้นไปตรงๆครับ ตายแน่นอนนะครับผม โอ้สองเวอร์กินก่อนก็ได้ ครอง นี่ก็ตายอยู่ดีครับโดนครอง ครองไม่ให้หนี กินครับกินครับ โอ้โหเฮ้ยแม่ง ปิ้นออกมาได้เหรอไปเชื่อมก่อนไม่ให้ปิ้นหนี มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ลุกเข้าไปครับลุกเข้าไป แล้วปิ้นไปที่เดิม ไปครับ กินเข้าไป ลุกเข้าไปครับ ไปละ ทีเดียวตายแล้ว ลุกเข้าไปขอบคุณครับ